สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรเป็นเรื่องสนุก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  ก่อนที่จะพูดคุยอะไรลองชมภาพนี้ดูครับ ครับ เห็นแล้วก็เศร้าใจนะครับว่าปีนี้บางพื้นที่ที่ฝนชุกโดยเฉพาะตะวันออกเนี่ย ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเจ้าของภาพที่เราไม่ได้ระบุนามนะครับเนื่องจากไปเก็บเล็กผสมน้อยมาในหลายๆเพจ นะครับ คือพอโดยเฉพาะภาคตะวันออกเนี่ยเวลาฝนลงเยอะๆเนี่ยมันเยอะกว่าภาคอื่นจริงๆนะครับ ปัญหาก็คือว่าถ้าท่านอยู่ในที่ลุ่มเนี่ยนะครับ มันหลีกไม่พ้นนะครับที่จะต้องเจอสภาพนี้แล้วมันก็แก้ไขยากมันเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านที่ปีนี้คิดว่าเอาละฉันจะเริ่มทำใหญ่ละฉันจะเริ่มทำทุเรียนแบบเต็มรูปแบบ ยังไงการออกแบบสวนเนี่ยผมว่าสำคัญที่สุด นะครับ คืออาจจะต้องทำทางระบายน้ำในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราเป็นที่ลุ่มและเราทำเป็นลักษณะยกร่องเป็นร่องสวนนะครับซึ่งโดยประสบการณ์ผมเนี่ยที่สวนผมเนี่ยมันจะเป็นร่องสวนแบบร่องลูกฟูกนะครับร่องลูกฟูกแล้วก็ความกว้างของร่องเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหกเมตรร่องน้ำประมาณสองเมตรซึ่งถามผมว่าณวันนี้ ผมโอเคไหมผมไม่โอเค เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปได้เห็นไหมครับรู้ไงไม่สู้รู้งี้ <laughs> ถ้าผมย้อนกลับไปได้เนี่ยสิ่งที่ผมแก้ไขอันดับแรกคือผมอยากจะมีพื้นที่ ที่เป็นพื้นที่ทำงานประมาณ แปดถึงสิบ เมตรร่องน้ำผมอาจจะไว้แค่ครึ่งเมตร แค่นั้นเองครับก็ประมาณหนึ่งบุ้งกี่ของแมคโครเล็กอะผมว่าพอแล้วฮะ แล้วก็ลึกอาจจะลึกสักเมตรหนึ่งเพื่อว่าเราต้องการดึงน้ำให้มัน slope ลงไปเยอะๆแล้วในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเราสามารถเชื่อมได้เนี่ยเราจะเชื่อม ระบบน้ำเนี่ยนะครับ ให้เขาไปลงในบ่อพักน้ำนะครับเวลาฝนตกลงมาหนักๆอย่างน้อยสุดเนี่ยมันก็จะไหลลงไปรวมกันที่บ่อพักน้ำ แล้วถ้าบ่อเต็มทำยังไง อันนั้นก็ต้องเป็นเขาเรียกว่าแผนสองหรือแผน B แผน B ของเราก็คืออาจจะต้องทำประตูน้ำก่อนอันดับแรกประตูน้ำในแต่ละโซนนะครับ แล้วก็หาทางหนีทีไล่ว่าสวนเราเนี่ยมันสามารถที่จะผ่องถ่ายน้ำออกไปทางไหนได้บ้าง แล้วก็วางระบบอาจจะต้องจับ slope นิดนึงว่าสุดท้ายถ้าเกิดว่าน้ำเนี่ยมันเยอะมากๆเนี่ยมันไหลไปควรจะรวมไปกองอยู่ตรงไหน ซึ่งมันจะมีความลึกมากกว่าเขา แล้วเราก็เอาไอ้ตัวหัวสูบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพญานาคหรือว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ จุ่มตรงนั้นแล้วเราก็ระบายผ่องถ่ายออกไปให้ให้ไกลที่สุด หรือถ้ามันผ่องถ่ายไม่ได้เนี่ยมันเต็มจริงๆเนี่ยผมก็ว่า ก็ต้องย้อนกลับมาที่ต้นเรื่องก็คืออาจจะต้องมาทำลักษณะที่เราเรียกว่าโคก ซึ่งโคกอันนี้อาจจะเป็นโคกบนร่องลูกฟูกอีกต่อหนึ่ง ก็ยิ่ง safety นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าโคกมันเยอะมากๆหรือสูงมากๆเนี่ย เวลาท่านทำงานอะไรเนี่ยมันก็จะทำงานยากพอสมควร อาจจะต้องดีไซน์ตรงนั้นไว้นิดนึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่มีพื้นที่เยอะ แต่ท่านที่ทำนิดๆหน่อยๆ เหมือนผมมาทำลองไว้สักสามไร่ห้าไร่เนี่ย ผมว่าเนี่ยนะครับพื้นที่ทำงานอาจจะยังไม่ใช่ปัญหาหลัก เพราะว่าเราสามารถใช้แรงงานคนได้ เพราะว่ามันประมาณไม่เกินร้อยต้นนะครับ แต่ถ้าพื้นที่บางคนทำระดับสิบไร่ยี่สิบไร่ขึ้นไปเนี่ยผมแนะนำว่าอาจจะต้องมีพื้นที่ทำงานเยอะหน่อย เนื่องจากว่าต้องใช้เครื่องจักร เช่นอาจจะใช้รถแอร์บัสบางคนมีงบประมาณเยอะแล้วทำสวนใหญ่ใช้แอร์บัสพ่นยาสองข้างพึ่งออกไปอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าอาจจะจริงๆตอนนี้เคยคุยกับน้องๆหลายๆคนว่าโดรนเนี่ย หลายๆเจ้าเนี่ยก็เริ่มประยุกต์มาใช้โดรนในสวนทุเรียนกันบ้าง แต่ว่าด้วยความที่อันดับแรกเนี่ยปัญหาอันดับแรกคือโดรนเนี่ยมันต้องการพื้นที่โล่งพอสมควร ในขณะที่ทุเรียนเนี่ยมันไม่โล่งฮะเพราะฉะนั้นโดรนจะอยู่ข้างบน อันที่สองเนี่ยเวลาโดรนเขาพ่นมาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าโดรนสมัยใหม่เนี่ยมันสามารถเปิดปิดวาล์วปั๊มน้ำยาได้ไหม ถ้าเปิดปิดได้เนี่ยเขาอาจจะไปบินจ่ออยู่ที่บนหัวต้นทุเรียนแล้วพ่นฟืดแล้วก็ปิดวาล์ว ปั๊มนะครับ แล้วก็บินต่อไปอีกต้นหนึ่งแล้วก็ฟืดมาอย่างเงี้ย อันนั้นคือคนบังคับเนี่ยมันต้อง manual พอสมควรมันไม่สามารถ ไม่รู้ว่ามันสามารถใช้ auto ได้หรือเปล่านะครับ ก็แต่ว่าเท่าที่คุยกับโดรนหลายๆคนก็บอกว่าปัญหาก็คือว่า อ่าเราเขาจะเจอปัญหาก็คือในแต่ละสวนเนี่ยต้นทุเรียนมันไม่ได้เสมอกันเปี้ยเหมือนสวนมืออาชีพที่มันมองมันมันสวยสุดลูกหูลูกตานะครับ แต่ก็ไม่แน่ในอนาคตมันอาจจะมีคนเขียนซอฟต์แวร์ ซึ่งเราก็ได้ยินอยู่นะครับอ่าอย่าง มีอยู่ช่วงหนึ่งผมเคยได้ยิน แต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้ปลูกทุเรียนก็มีเจ้านายของทาง Global Crop ซึ่งเขาทำ อ่า Tiger Drone ตอนนั้นเคยเคยนั่งคุยและแกก็เคยเล่าให้ฟังว่า แกพยายามพัฒนาซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่อ่าที่มันประมาณว่ามันจะจับ ความเขียวหรือความ ใช้ใช้กล้องเนี่ยจับเซ็นเซอร์ว่า มันจะรู้ด้วยตัวมันเองว่านี่คือต้นทุเรียนนี่คือต้นทุเรียนแล้วมันจะพ่นยาลงไปซึ่งผมไม่แน่ใจว่าป่านนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับเพราะว่าตอนนั้นเราไม่ได้มีความสนใจในเรื่องทุเรียนเราเพิ่งมาสนใจเมื่อ สี่ห้า ปี หก ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับเพราะฉะนั้นอันนึง จะบอกว่า บางทีเนี่ยนะครับคอนเซปต์ของการทำโคกโดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยนะครับ ลูกค้าผมที่สูงเลย เขาก็บอกว่าเนี่ยฉันปลูกทุเรียนเนี่ยทำไมมันตายเนี่ยโคกฉันก็ทำนะโอ้ฉันทำซะสูงเลยแล้วก็ไปปลูกเหมือน ทุเรียนบนยอดเขา เราก็บอกแล้วพี่รู้ไหมครับว่าคอนเซปต์ของการทำโคกคืออะไรแกบอกว่า ก็ไม่ให้มันตายเราบอกไม่ใช่ครับคอนเซปต์ของการทำโคกคือเนื่องจากทุเรียนเนี่ยเขาเป็นพืชที่รากเน่าง่ายก็คือไฟทอปธอร่าลงรากเขาง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรรุ่นอดีตที่ถ่ายความรู้ส่งมารุ่นเราเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะป้องกันเรื่องโคนเน่ารากเน่าอันดับแรกที่เราเห็นชัดๆเลยแล้วทุกคนเจอแน่ๆก็คือเขาใช้ ต้นตอที่เป็นทุเรียนป่าซึ่งมันทดอดทนมากโคตรถึกเลยอดทนมาก ทุเรียนป่าอดทนมากแล้วก็มาเสียบยอดด้วยหมอนทองชะนี อ่ากระดุมแล้วแต่เราจะนั่นแต่ว่าโคนล่างเนี่ยมันจะเป็นทุเรียนป่าซึ่งอันดับแรกเนี่ยเขาป้องกันโรคระบาดกลุ่มพวกไฟทอปธอร่าได้อันที่สองในการปลูกเขาปลูกเพื่อหนีน้ำก็เลยต้องทำโคกขึ้นมาเพื่อหนีน้ำ แต่ไอเราเนี่ยก็มาประยุกต์ ทำโคกขึ้นมาเพื่อมาปรุงดินซึ่งมันก็โอเคนะครับมันก็มันก็เป็นความรู้ที่มันก็เอามา adapt เอามาพัฒนาต่อยอดกันไปแต่เมนหลักเนี่ยคือการทำโคกก็คือการทำเพื่อหนีน้ำไม่ให้น้ำมันขังในระบบรากซึ่งถ้าระบบรากเขาสี่เมตรบางส่วนเนี่ยโคกเขาใหญ่มากสี่เมตรซึ่งไอ้ผมที่ทำร่องเนี่ยผมก็ทำร่องเพื่อหนีน้ำนะครับแล้วก็ต้องการไอ้ตรงกลางเนี่ยเพื่อร่องเป็นระบายน้ำไม่ได้เก็บน้ำแต่เผอิญว่าปีที่แล้วหรือปีก่อนนั้นพอเก็บน้ำแล้วน้ำมันไปเพิ่มความชื้นในร่องแล้วทุเรียนมันดันชอบมันก็งามสดก็เปิดน้ำทั้งปีโลกมาโอ้สู้กันแทบตาย นะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวสวนทุกท่านนะครับที่ประสบภัยไม่ว่าจะเป็นต้นล้มต้นโค่นโดนลมโดนฝนน้ำท่วม ก็ สู้กันครับสู้กันไม่ต้องไปกลัวตราบใดเรายังหายใจเราก็ต้องทำให้เขาหายใจให้ได้ทุเรียนนะครับอย่าปล่อยให้เขาตายเดี่ยวนะครับก็ขอเป็นแรงใจเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆท่านนะครับไม่ว่ามือใหม่หรือมือเก่านะครับก็วันนี้มาคุยกันในเรื่องของ ภัยในช่วงหน้าฝนนะครับ สักพักเดี๋ยวจะขออนุญาตไปตัดหญ้าต่อเพราะว่านี่ก็เป็น ภัยหน้าฝนเหมือนกันหญ้าเยอะโอเคครับผมขอให้ทุกท่านทำเกษตรอย่างสนุกและมีความสุขเพราะว่าเกษตรมันคือวิทยาศาสตร์สวัสดีครับ